ฮาโลวีนปีแรกของจุ้มเหม่ง
มาดูเบื้องหลังการถ่ายรูปจุ้มเหม่งเนี่ยไม่ยอมให้
กัน
fitting เลยดูหน้าเฮียใด
แล้ว
เฮ้ยน่าเบื่อ
เราก็เลยต้องเอาเฮียใดเนี่ยมา fitting แทนแล้วเฮียเนี่ยคือน่ารักมาก
แล้ว
และจุ้มเหม่งไม่น่ารักอ่ะ
งั้นมา fitting มา
เอ๊ะจุ้มไม่แน่ใจเลย
เสร็จแล้วเฮียน่ารักมาก
เสร็จ
แล้วเราก็ fitting ใจดี
โอ้ยไม่เอาใจดีไม่เล่น
เสร็จแล้วก็มา fitting จุ้มเหม่ง
โอ้ยจุ้มมองไม่เห็นเลย จุ้มหล่อไหมอ่ะ
น่ารักดี
งั้นจุ้มเหม่งใส่ทั้งคืนเลย
พอถึงวันถ่ายจริงเท่านั้นแหละ
หัวใจดีก็โผล่ออกมาเลย
แล้วดูตาไม่เข้าเบ้ากันสักตัว ในที่สุดจุ๋มเหม่งก็ไม่ยอม
โอ้ยไม่สนุกเลยจุ้มเหม่งไปแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว
แล้วใจดีก็ตามลงมา
ใจดีก็ไม่เล่นแล้ว
เหลือแต่เจไดอยู่คนเดียว มาแล้วเราก็มากันที่สนามสามตัวเนี่ยก็ยากแล้วนี่ใส่ผ้าคลุมอีก
ถ่ายรูป กว่าจะได้
เราก็เลยตัดสินใจว่าเจไดนี่แหละตัวแทนหมู่บ้าน
ว่า
เนี่ยเราเองอุ้มจุ้ม และนี่ก็คือคลิปที่ได้